ว่าอย่าไปถ่ายรูปกับผู้หญิง
ไม่ไปแล้ว
ฮะ
ไม่ไปแล้ว
พูดแล้วเคยฟังไหม
จัดการเลยค่ะจัดการเลย
ยิงเลยค่ะ
อยู่เฉยเมื่อคืนเมื่อวานนี้ถ่ายรูปกับผู้หญิงกี่คน
เป็นงาน
ไปถ่ายรูปกี่คน
คนเดียว
หกคนเอามาหกนัดยืน
คน
เริ่มสอบสวนได้แล้วค่ะ
ดูไว้นะคะ
ยิงเลยค่ะ
สำหรับผู้ชายให้ไปมอเตอร์เซลแล้วไปถ่ายรูปกับพริตตี้
คนเดียว
ถ่ายหกคนแล้วหน้าบานนี่ก็อยู่กับแฟนตัวเองถ้าแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
เสี่ยวลูกหลง คนเดียว จะเข้าตา
ได้เวลาประหารแล้วค่ะ
ถอดหน้าออกมา
เดี๋ยวเข้าตา
อายเขาเหรอ
เข้า
ฮะไปถ่ายรูปกับพริตตี้อายเขาเหรอ
เข้าตา
ที่สำคัญเลือกสวยกว่าแพททุกคน อันนี้แหละที่มันเป็นเหตุที่ต้องยิง เลือกหน้าตาขี้เหร่หน่อยก็ไม่ได้
เอาเลยค่ะดิฉันไม่เข้าข้าง
แล้วคนก็เอารูปไปเปรียบเทียบแล้วทำยังไงอะเอาไปเปรียบแล้วใครเสีย
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วยิงเลยรีบยิงเลยรีบยิงเอาล่ะได้เวลาแล้วค่ะ
อ้าว
มันต้องยิงเข้าหัวใจ